สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพัตตาพากินพาเที่ยวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ มากินข้าวกับเด็กๆยามเช้าค่ะ ไม่เช้าแล้วมั้งตอนนี้ สายละ <laughs> วันนี้ก็ได้ไข่เจียวนะคะ เก็บตกข้าวผัด มื้อเช้าเราวันนี้ก็ได้ไข่เจียว ผัดบวบ นี่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> แซ่บปะ <laughs> เขินเขิน ไม่ค่อยได้ออกกล้องเขินน้องหลานเพิ่งมา มาจากต่างจังหวัดอ้าว นี่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ตบท้ายด้วยมะม่วงน้ำปลาหวาน ตามนี้นะคะ ส้มโอ ได้อะไรมาคะ <laughs> นางไปทำ น้ำพริกตาแดงมากินกับไข่เจียว
นี่ไม่ทำตั้งแต่แรกจะหมดแล้วเนี่ย
เออ
ก็เจ้าของไม่รอเองอ่ะ ก็ลูกไปทำไม่ถาม
<laughs> อ่ะ มันจะเข้ากันกับไข่เจียวมาก วางตรงกลางสิลูกให้น้องกินด้วย อืม วาง เออ โอเค เดี๋ยวมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ โอ้ย ข้าวเที่ยง ตื่นสาย <laughs> ตื่นสวย ตื่นสวย กินข้าวแบบสวยๆ มาจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะแยกย้ายไปทำภารกิจนะคะ
ภารกิจอะไรอีก
เดี๋ยวเด็กๆก็กวาดบ้านถูบ้านเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่ก็จะไปสอยมะฮุง เนื่องจากว่ามะฮุงสุกเต็มต้นแล้ว วันนี้เราก็จะกินข้าวไปเรื่อยๆนะคะ ไข่เจียวอร่อยไหม อืม ต้องกินร้อนๆนะมันจะอร่อย ไข่เจียว ผัดบวบก็อร่อย
ป้าฟังหนูไม่เอาของเธอมีเป็นไร
เอ้า กินหมดหม้อก็ไม่มีใครว่าเด้น้องครีม
ว่าตักของตักกอง
<laughs> จะกินเป็นไรกับไปวะจะจะเป็นไร เออ ทำตาม ธรรมชาติเลย เออ อ่ะ อืม เนี่ย อืม กินไปเลย อุ้ยตายละ อันนี้น้ำปลาหวาน เดี๋ยวเราก็จะ กินน้ำแน่ให้กินน้ำแน่ โอ้ยยังไม่หายปวดท้องดีเลย กินเผ็ด เปรี้ยวไหมน้องอิน เปรี้ยวๆมันจะอร่อย น้ำพริกอ่ะ มันจะเข้ากันกับไข่เจียว มาจ้า คำแรก ไข่เจียว อืม อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มฝีมือน้องอินอร่อยมาก พริกตาแดง ระวังหยดนะหนู ไข่เจียวอร่อยดิ ปวดท้องเลยต้องหากินเมนูจืดๆ ยังไม่หายปวดท้องดีเลย หากินผัดบวบหากินไข่เจียว เมื่อวานน้องใส่แม่จะใส่น้ำจิ้ม กินน้ำพริกปลาหวานยัง กินข้าวอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาลองมะม่วงน้ำปลาหวานลูกสาวล่าเพื่อนว่า จะแซ่บอหลีบ่ น้ำพริกปลาหวาน สูตรใส่น้ำปลาร้า ลูกสาวล่าเพื่อนบอกว่าแซ่บหลาย เพื่อนเฮ็ดให้แม่กินกับมะม่วง นี่เลยมะม่วง น้ำปลาหวาน มาดูใกล้ๆ เพื่อนบอกว่าแซ่บหลาย ลองสิจะแซ่บบ่ อืม อืม แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อ อืม แซ่บหลาย แซ่บหลาย อืม แซ่บแซ่บ ชิมกันไหม อร่อยดี ของปลาหวาน หวาน ได้แค่นี้แหละ ยันปวดท้องยังไม่เท่าปวดท้องอยู่ มา ต่อด้วยผลไม้ส้มโอคือเก่า กินไม่เบื่อ ของเขาอร่อยจริงๆอร่อยมาก อืม อินกินไหมลูกมันส้มโอไหม เอาไหม ไป ม่วงเปล่า
ปวดท้อง
ปวดท้องอะไร
แต่เมื่อคืน
อย่างยาในตู้ อืม
กินอันนี้เข้าไป
อ๋อเหรอ อ่า อยู่แล้ว อิ่มแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปสอยมะละกอกันต่อ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเพื่อนๆกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวพาตาก็จะพามา สอยมะคุงนะคะเดี๋ยวพามาดูมะคุงเรา เหลืองอลามเต็มต้นเลย นี่ค่ะเพื่อนๆมะละกอเรา เดี๋ยวจะเอาลงวันนี้ เหลือง เหลืองกี่ลูก สามสี่ลูก สี่ลูก เหลืองแต่จะเอาสามลูกนี้ลงก่อนนะคะวันนี้ เดี๋ยว เสร็จก็ลอก มาจ้า อาวุธพร้อมแล้ว น้องอินเดินมาทางนี้ เดี๋ยวแล้วก็ นี่เลยเอาลูกนี้ก่อนเลย ลูกใหญ่มากลูกนี้ อืม เออได้แล้ว หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง หูใหญ่มากอ่ะลูกเนี้ย นี่มาดูใกล้ๆ ลูกนี้ลูกใหญ่มาก สวยมาก ลูกที่หนึ่ง ต่อด้วยลูกที่สอง อุ้ยลูกนี้ก็ใหญ่ เอาอินซูมไปดูข้างบนน่ะ อืด เอือได้แล้ว ลูกที่สอง เพีย โอ้ย ลูกที่สาม โอ้โหลูกนู้นใหญ่มากอะแต่ยังไม่เหลือง อุ้ยเนี่ยอุ้ยน่าลูกเล็กนั่นก็เหลืองแล้ว ต้องเอาลงพร้อมอันนี้แหละ ลูกที่สามในรอบที่สาม อันนี้ล็อตที่สามแล้วนะ อุ้ยได้หลายลูกอยู่ได้ละรอบเนี้ย ลูกนี้ก็เหลืองแล้วอะเอาลูกนี้ด้วย อุ้ยลูกใหญ่จะหล่นไหม นี่ไม่หล่น ลูกนี้ลูกเล็ก แต่มันก็เหลืองแล้วก็ต้องเอามาลง ได้ละโอ้โห เต็มจานเลย เอาแค่นี้ก่อน ลูกนี้ ล็อตนี้ก็น่าจะสี่ลูกอะใหญ่มากอะพอเอาลงมาแล้วอะ ไป โอ้ยเนี่ย เยอะมากอะ อืมเรียบร้อยแล้วนะ ภารกิจเรา เก็บบักหุ่ง โอ้ยมาดูใกล้ๆดิ ลูกใหญ่มากอะ อันนี้ของเก่า สอยรอบที่แล้ว รอสุก อันนี้ของใหม่เก็บไว้นี้สี่ลูก จ้า สำหรับภารกิจวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพัสตราพากินพาเที่ยวด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย